เล่นทุกคน เดี๋ยวแป๊บนึงนะ ทุกคนรอแป๊บนึงนะ เอากระบะทรายแมวไปไหนอะ
ว้าย อะไรอ่ะ
คนไหนคือลูกหมีตัวจริง
<laughs>
Who is the real ลูกหมี
อ่านไม่ทันอ่ะ
อันยัง
ทำไมเราไม่มีฟิลเตอร์
เขากำลังจะไปบินแล้วทุกคน
อุ้ย
อุ้ยใส่ชุดบินออกสื่อได้ไหมอ่ะ ชุดบินของสายการบินนี้สามารถออกสื่อได้ไหม เฮ้ยทำไมพอก็สั่งเหรอ พอก็สั่งชมก็สั่ง พอก็สั่งมาเร็ว
อุ้ยทำไมบอกก็นางตาฟ้า
เฮ้ยมันมีฟิลเตอร์เหรอไม่ใช่อะ
อุ้ยน่ากลัว
เฮ้ยทำไมโฟกัสมันตาเป็นสีนี้อ่ะ
เฮ้ย
ทำไมอ่ะอุ้ยน่ากลัวโพก้า
อุ้ย
โพก้าทำไมตา
มันเป็นฟิลเตอร์ปะ
ไม่รู้อ่ะ ไม่น่าจะใช่นะฟิลเตอร์กับแมวมันไม่น่าอ่านนะ
ทำไมโฟกัสสั่งอ่ะ อุ้ยตาฟ้าจริงด้วย โอ้โห
อ้วนขึ้นไหมเนี่ยพี่โพเนี่ยพี่สองสาวอ้วนขึ้น
ใช่หนูพูดว่าฮะ เฮ้ย
พุงใหญ่มากเลยอะทุกคน
ใช่เขาเป็นคนพุงใหญ่
โพก้าพุงใหญ่มาก
อ่านไม่ทัน
อ่านไม่ทันเหมือนกัน <laughs> Your cat is so cute. Hi น้องเอิร์ธไม่ใช่น้องเอิร์ธพี่เอิร์ธ Invite สัญญาโอเค นี่รู้ว่าสัญญาไม่อยู่หรือเปล่าสัญญาติดธุระสลับกันไลฟ์ไงให้แฟนๆหายคิดถึงค่ะ คนนี้มาแล้วยายนี่พี่เอิร์ธคนสวยฉันเห็นนะฉันจำเธอได้นะ ฉันจำเธอได้My sister สัญญาวิแตงกวาไลฟ์โอเคเห็นแล้วแหละ ไม่ต้องมาบอกฉันฉันรู้ ฉันจะอวดนี้นะคะอวดเจลลี่แคทดีกว่า Where is Sonia? I don't know. <laughs> Maybe she stay with her mom. I'm good. What happened to my voice? เป็นอะไรอ่ะปกตินะคะ คือเป็นแหบเสน่ห์นะคะทุกคน มันต้องใช้เวลาในการฟื้นฟูนิดนึง
มีคนน่ากลัว
คือไม่ได้ป่วยอะไรทั้งสิ้นเลยค่ะ แต่ว่าเหมือนเสียงที่เคยป่วยเมื่อหลาย ๆ เดือนที่แล้วอ่ะ มันทำให้เส้นเสียงอักเสบตอนเป็นไซนัส แล้วก็คออ่ะมันมีเสมหะเยอะมาก จนปัจจุบันก็มีเสมหะเรื้อรัง ก็เลยต้องใช้เวลารักษาอะไรค่ะ เพราะว่างานเรามันพูดทุกวันอ่ะ มันก็เลยทำให้เสียงมัน recover ช้า Are you with Are you and Sonya broke up ไปเอามาจากไหนคะคุณพี่ คุณพี่เนาะตื่นเนาะคุณพี่ต้องตื่นนะคะ อย่าอิน อย่าอินกับกระแสสังคม คุณพี่ไม่ควรค่ะ อย่าไปเชื่ออะไรง่ายๆค่ะ What name of your meal? Polka and Titan. Hi มีเน็ตแล้วจ้า มีแล้วจ้า ลูกหมี and Sonya forever yes please ลูกหมีพูดภาษาเวียดนามสิ
Xin chào.
Xin chào See you in Taipei Xin chào เจ๊อย่าวีน เฮ้ย ไม่ได้วีน แค่พูดให้ฟังเฉยๆ ไม่ได้วีน ไม่ได้วีน Hola คิดถึงเหมือนกันครับ คิดถึงเหมือนกัน I already ate the dinner. กินส้มตำอีกแล้วค่ะ กับคาโนริแล้วก็แซลมอน แล้วก็น้ำพริกกะปิ ไม่ค่อยมีอะไรเข้ากันเท่าไหร่ แต่ชอบกินอาหารบนโต๊ะแล้วแบบมีหลาย ๆ อย่างรวมกันอะทุกคนชอบแบบให้มันรวมๆไม่ติดว่าต้องเป็นเชื้อชาติอาหารอะไร แต่ว่า ชอบให้แบบมีน้ำพริก มีผัก มีโปรตีน มีอะไรมากกว่า4-5จานอะมันรู้สึกอร่อย <laughs> I love you too. We need a new series next year. มีเมนูพี่เอิร์ธอะไรอยู่อ่านไม่ทันนะเมื่อกี้รอก่อน พี่เอิร์ธกำลังจะไปบินแล้วค่ะ Is it called in Thailand? Mahakita invite Sonya. Maybe she are not free right now. I'm good today. วันนี้นะคะ พาน้องไปโชว์เล่นกลอง เท่มาก คือโตไวมากอะเห็นอีกทีคือน้องแบบตัวเบ้อเร่อแล้ว
เฮ้ยพูด
<laughs> คือเมื่อก่อนตัวแค่เนี้ย เลี้ยงตั้งแต่ตัวแค่เนี้ย ตอนนี้คือแบบใหญ่กว่านี้แล้วอะสูง แล้วก็แบบตัวใหญ่อ้วนเลยล่ะ เดินข้างๆกันอะคือใครแอบถ่ายไปอะคิดว่าฉันเดินกับใครก็ไม่รู้เปล่าน้องฉันเนาะ <laughs> อย่าว่าใหญ่ดีนะน่ารัก ไม่ได้บอกไม่น่ารักแต่ตัวใหญ่เฉยๆ
จี้นะเราอะ
ลองอินไว้ก่อนนะทุกคนแป๊บนึง แต่ว่าถ้าเขาไม่ว่างก็อาจจะ ไม่รบกวนเพราะว่า คิดว่าวันนี้วันอาทิตย์นี่น่ะ น่าจะต้องอยู่กับ เจกบ อินไว้ยังไงล่ะเนี่ย <laughs> ทำไม่ค่อยเป็นซะด้วยสิอ๋อนี่เหรอ
เขียวก็มี เสื้อหอยทอดด้วยนะ
อุ้ยอินไว้ผิดคนแน่เลยอ่ะ
อุ้ย
เฮ้ยขอโทษค่ะ หนูขอโทษ มันต้องกด โอ้ย sorry ค่ะ ใครอะ Who are you? I'm sorry. <laughs> Who are you? Sorry.